เนื้อก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ยเช้าเนี่ย สับแหลกๆโลด
วันอะไร
มาเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยใส่เลือดจังน้อยก้อยนี่แบบแข็งๆใส่เครื่องใน ใส่ตับหวาน
ไป
พี่น้อง
อันใด
ใส่เลือดจังน้อยครับผม
เรื่องมาแก้ว
แกงใส่ปลาก็แซ่บอยู่นี่
พอนางแก้วอยู่ไหน
ใส่เลือดมันสับง่ายๆเนาะ
เอาแก้วให้มันอยู่ ไม่ใช่ล้าง
อ๋ออันนกถามไอ้ถาม
แซ่บๆลาบแซ่บๆเลย
ไอ้กูมุดที่ถามหา
เหลืออยู่ค่ะ
โหล
ถ้ามันมาพี่จะไปกินเบียร์กับมันมันเป็นล้างเหมือนกันว่า
กับข้าวเช้าพี่น้องกับข้าวเช้า
โหล
ว่าผู้ใดมา
เผ็ดๆขมๆโลดนี่
มา โอ้บ้านหาแต่แสนตัว
เนื้องามครับพี่น้องเอ้ยนี่ เนื้อสัน
นั่นล้าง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 
โอ้ยกินกับบ่นั่นเนาะ ไปทางกินอยู่เนาะ
เพราะอะไรเพราะอะไร แข็งหมดสะดอก
สับแหลกๆสับมุนๆเลยพี่น้อง
แก้วไหมได้อยู่ด้วยเล็ก
ละเอียดเรียบร้อยครับผม ละเอียดแล้วเราก็ใส่หม้อไปเลยใส่หม้อไปเลยปึ๊บนี่ทุกคน แดงใจวายเลยเนื้อ งามๆเครื่องในก็จะมีตับหวานนะครับ30 กีบ ไส้อ่อน กันแทนาครับทุกคนแล้วก็มีเนื้อ หน่อยนึงครับผม ที่การปรุงเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ต่อไป นี่ครับผม พริกป่น ป่นเข้าไป ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่หลายๆเลยแขนๆรวด ต่อไปใส่น้ำปลาครับพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปครับ ปรุงแล้วใส่ผักลงไปครับผม
ตายพอดีละกินที่เอ๋
โอ้แต่แซ่บบ่พี่น้องเบิ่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 ง แซ่บของแท้โอ้นี่มึง แขนๆเลยพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันรวดมื้อนี้เช้านี้ ข้าวเหนียวมา มากลับมา เอาใส่จานเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้แต่แซ่บครับ แขนโจกูเลยพี่น้องเอ้ย
ขัวอีโพอีเมใส่หลายเกินกว่านะ
นี่ครับทุกคน มาสิแต้มกันเลย